ล่าสุดครับคุณผู้ฟังปะทะเดือดชายแดนบ้านหนองจาน ชาวบ้านเขมรล้ำเส้น พร้อมด้วยอาวุธท่อนไม้ท่อนเหล็กครบมือผ่าออกจนเจ้าหน้าที่ทหารไทยล้ม ซึ่งบอกเลยว่าเริ่มเดือดมากจริง ๆ และต่อกันที่อเมริกา โดยผู้บัญชาการกองกำลังสหประชาชาติบินมาไทย มัดจับมือกันแน่นปึก ยืนยันจะรีบนำส่งยุทโธปกรณ์ให้ไทยให้เร็วที่สุด และพี่ใหญ่จีน สีจิ้นผิงจับมือปูติน คิมจองอึนสามยักษ์ใหญ่ที่โชว์สวนสนามใหญ่ จนทรัมป์ต้องออกมาโวยวาย
โอ้โห ขอสถานการณ์ที่ชายแดนบ้านหนองจานก่อนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เรื่องของเรื่องคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ได้ส่งหนังสืออย่างเป็นทางการไปถึงผู้ว่าจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชา ตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม ปี 2568 ขอให้ช่วยย้ายชาวกัมพูชาที่มาสร้างบ้านรุกล้ำแผ่นดินไทยเราออกไป ทั้งหมดมี 170 ครัวเรือนแบ่งเป็นที่บ้านหนองจาน 135 ครัวเรือน กับที่บ้านหนองย่าแก้วอีก 35 ครัวเรือน ส่วนจำนวนคนเนี่ยไม่มีตัวเลขทางการ แต่ถ้าเราลองคำนวณคร่าวๆ จากค่าเฉลี่ยครัวเรือนของกัมพูชาที่อยู่ประมาณ 3.8 ถึง 4.4 คนต่อครัวเรือน ก็คาดว่าน่าจะกระทบคนประมาณ 646 ถึง 748 คนได้เลยครับ
แล้วคำสั่งนี้ให้ย้ายออกภายในเมื่อไหร่คะ มีเส้นตายไหม แล้วถ้าไม่ย้ายจะโดนอะไรบ้างคะ
ในหนังสือระบุชัดเจนเลย ว่าให้ย้ายออกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คือให้ย้ายทันทีนั่นแหละครับ แล้วเราก็แปะป้ายเตือนไว้เลยว่าถ้าไม่ทำตามจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไทย ซึ่งโทษที่ว่าเนี่ยมันมี2กระทงหลักๆ เลย คือพระราชบัญญัติป่าไม้พศ 2484 เพราะพื้นที่ที่พวกเขารุกล้ำเข้ามาเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าไม้และป่าสงวนแห่งชาติของเรา และอีกกระทงคือพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพศ 2522 ฐานเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โทษที่มีทั้งจำทั้งปรับแน่นอน
พอเรายื่นคำขาดไปแบบเนี้ยฝั่งโน้นเขาก็เลยมีปฏิกิริยาออกมาใช่ไหมคะ
โอ้โห ทันทีครับ คือออกมาโวยวายว่าพื้นที่นั้นเป็นของเขาโฆษกรัฐบาลกัมพูชาออกมาแถลงเลยว่าการกระทำของไทยเป็นการกระทำฝ่ายเดียว แล้วก็ยังอ้างว่าการที่เราไปล้อมรั้วลวดหนามเนี่ยเป็นการขวางทางชาวบ้าน ไม่ให้กลับเข้าบ้านตัวเองอีก คือพูดง่ายๆว่าไม่ยอมรับความจริง และไม่ยอมเอาชาวบ้านออก ก็เป็นคำปฏิเสธที่ชัดเจนครับออกมาจากทางฝั่งกัมพูชาแล้ว และหลังจากนั้นเองวันนี้วันที่ 4 กันยายนปี 2568 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา มีรายงานด่วนเข้ามาเลยว่า ทหารเขมรย้ำว่าทหารเขมรเป็นคนนำชาวบ้านที่พกท่อนไม้ท่อนเหล็กมาครบมือ
อือหือ
พวกเขาเข้ามากดดันขับไล่ทหารไทยของเราที่ประจำการอยู่ที่บ้านหนองจานชาวเขมรถึงกับผ่าอกทหารไทยจนล้มเลย ผมว่ามันเริ่มเกินไปแล้วนะครับแบบนี้ แล้วสถานการณ์ก็บานปลายขึ้นเรื่อยๆ ตอน 10:22 นาทีมีรายงานเพิ่มเติมว่า ผู้นำชุมชนกับทหารเขมรยังไปเกณฑ์ชาวบ้านจากที่อื่นมาสมทบอีกขึ้นจงใจสร้างม็อบขึ้นมาเลย ทหารเขมรก็ยืนดูเฉยๆ ไม่ห้ามปรามอะไร คือเอาประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์ มีการรื้อรั้วลวดหนามขว้างปาสิ่งของใส่ทหารเราจึงมีทหารไทยบาดเจ็บไปหนึ่งนายด้วย
แล้วพอเจอสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ทหารไทยเราทำอะไรได้บ้างคะ
ทำได้แน่นอนครับ ตอนนี้ในพื้นที่บ้านหนองจาน กองกำลังบุรพาได้ประกาศใช้กฎอัยการศึกตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคมแล้ว การประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยให้อำนาจทหารเต็มที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย ดังนั้นการจะใช้มาตรการควบคุมฝูงชน อย่างแก๊สน้ำตาหรือรถฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยทำได้อยู่แล้ว ตำรวจไทยเราก็เคยใช้ในการชุมนุมอื่นๆ โดยยืนยันว่าเป็นไปตามหลักสากล และที่สำคัญภายใต้กฎอัยการศึก ทหารมีอำนาจเหนือตำรวจพลเรือน สามารถสั่งการให้ตำรวจเข้ามาช่วยเสริมกำลังได้เลย
แล้วเรื่องการจับกุมแกนนำล่ะคะ เราสามารถเข้าไปรวบตัวหัวโจกที่ปลุกปั่นมาดำเนินคดีได้เลยไหมคะ
สบายมากครับ กฎอัยการศึกให้อำนาจเจ้าหน้าที่ทหาร ในการตรวจจับกลุ่มและควบคุมตัวบุคคลต้องสงสัยได้โดยไม่ต้องมีหมายศาลเลย สามารถควบคุมตัวไว้สอบสวนได้นานถึง 7 วัน ดังนั้นพวกแกนนำที่นำม็อบมาปะทะกับเจ้าหน้าที่เราเนี่ยสามารถโดนรวบได้ทุกเมื่อ ทั้งในข้อหาฝ่าฝืนประกาศกฎอัยการศึก และข้อหาบุกรุกแผ่นดินไทยตามกฎหมายที่เราพูดไปตอนแรก
แล้วกองทัพภาคที่ 1 ซึ่งเป็นหน่วยที่รับผิดชอบโดยตรง เขามีศักยภาพในการจัดการเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
กองทัพภาคที่1เนี่ยแหละครับคือหน่วยงานหลักที่ดูแลพื้นที่ตรงนั้น ภารกิจของเขาคือการป้องกันอธิปไตยของชาติโดยตรง เขามีแผนปฏิบัติการที่ชื่อว่าจักรพงศ์681 เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้ว การเสริมกำลังทหารและตำรวจตระเวนชายแดนเข้าไปคุมพื้นที่ ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้โฆษกกองทัพภาคที่ 1 ก็ออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่าต่อไปนี้เราจะไม่ใจดีอีกแล้ว คือพร้อมใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย
แล้วที่มีข่าวออกมาว่าทหารเราเตรียมพร้อมเต็มที่ถึงขั้นมีไฟเขียวให้ยิงได้ถ้ามีการรุกล้ำเข้ามาจริง ๆ เรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ของจริงเลยแหละครับ มีรายงานว่าทหารไทยเราใช้กล้องมองกลางคืน ซุ่มดูความเคลื่อนไหวของทหารเขมรที่ใช้ไฟฉายส่องหาเราอยู่ คือเราเห็นมันแต่มันไม่เห็นเรา แล้วก็มีคำสั่งชัดเจนจากทางกระทรวงกลาโหมและท่านแม่ทัพว่าถ้ามันวางแนวรั้วลวดหนามเข้ามา สามารถใช้กำลังป้องกันตัวเองได้ทันที เราไม่ได้จะไปลุกลานเขานะ แต่มันเป็นสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองตามกฎหมายระหว่างประเทศเลย เมื่อมีการบุกรุกเข้ามาในแผ่นดินเรา มันก็ถือเป็นการรบเพื่อปกป้องอธิปไตย แล้วการที่ทหารเราขึ้นลำพร้อมปฏิบัติการ ก็เป็นการยืนยันว่าเราเอาจริง และพร้อมตอบโต้การคุกคามทุกรูปแบบ ในขณะเดียวกันเช้าวันนี้ก็มีรายงานว่าทหารเขมรยังคงเดินเท้าเข้าพื้นที่แนวหน้าที่จังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา และมันก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราจะประมาทไม่ได้เลย
แล้วเรื่องที่ว่าสื่อเขมรพยายามกลบข่าวน้ำท่วมในพนมเปญแล้วหันมาโจมตีไทยแทนนี่จริงไหมคะ
โห ผมต้องบอกเลยนะว่าเหลี่ยมเขาเยอะจริง ๆ ผมมีข้อกล่าวหาว่าสื่อกัมพูชาได้รับคำสั่งจากรัฐบาลให้ปิดข่าวน้ำท่วมในกรุงพนมเปญ จากข้อมูลที่เรามีพบว่ามันมีน้ำท่วมจริง ๆ ในหลายจังหวัดของกัมพูชา เช่น เสียมราช พระตะบอง ส่วนในพนมเปญเอง แม้จะไม่ใช่น้ำท่วมใหญ่ แต่ก็มีปัญหาน้ำท่วมขังฉับพลันหลังฝนตกหนัก จนคนของเขาเองก็ออกมาวิจารณ์รัฐบาลเรื่องระบบระบายน้ำที่ไม่ได้เรื่อง แถมบางพื้นที่ในพนมเปญยังเจอปัญหาน้ำประปาขาดแคลนจนเขาไปเอารถน้ำไปแจกจ่ายอีกต่างหาก
ค่ะ
และทีนี้พอโดนคนในชาติตัวเองวิจารณ์หนักๆ อดีตผู้นำของเขาก็เคยแสดงความไม่พอใจ ก็เลยใช้วิธีเบี่ยงเบนความสนใจแบบง่ายๆนี่แหละ คือปั่นเรื่องชายแดนให้เป็นเรื่องใหญ่โต โหมประโคมข่าวใส่ร้ายว่าสื่อไทยเสนอข่าวปลอม แล้วก็ยกย่องผู้ที่มาก่อกวนที่ชายแดนเป็นผู้รักชาติ ถึงขนาดยอมยกเลิกเทศกาลน้ำประจำปีในพนมเปญ โดยอ้างว่าต้องไปทุ่มเทกับการแก้ปัญหาชายแดน มันคือการสร้างวิกฤตภายนอกเพื่อกลบปัญหาภายในไงล่ะ
แล้วมีใครในเขมรออกมาแชร์เรื่องน้ำท่วมนี้บ้างไหมคะ
ในโซเชียลมีเดียก็มีการพูดกันอยู่ครับ เป็นอินฟลูของเขมร แต่การจะหาอินฟลูตัวใหญ่ ๆ มาพูดตรงๆ คงยากมาก เพราะรัฐบาลเขาคุมสื่อหนักมาก ใครขวางหูขวางตาก็อาจจะโดนเล่นงานได้ง่าย ๆ ส่วนใหญ่เลยกลายเป็นเวทีให้พวกชาตินิยมออกมาโจมตีไทยมากกว่า
อยู่ยากน่าดูนะคะ แต่ล่าสุดเห็นว่ามีนายทหารระดับสูงของสหรัฐเดินทางมาเยือนประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มาได้ถูกจังหวะมากจริง ๆ ระหว่างวันที่ 2 ถึง 5 กันยายน ปี 2568 พลเอกซาเวียร์ ที บรันสัน ผู้บัญชาการกองกำลังสหประชาชาติ หรือ UNC และผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐในเกาหลีใต้ ได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเลย ท่านได้เข้าพบกับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเราที่กองบัญชาการกองทัพไทยด้วย ซึ่งการมาครั้งนี้มีความหมายมาก เพราะเป็นช่วงครบรอบ 75 ปี ของการก่อตั้งกองกำลัง UNC พอดี ซึ่งประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งด้วย ปัจจุบันเรามีนายทหารไทยถึง 5 นาย ไปดำรงตำแหน่งสำคัญอยู่ที่นั่น
แล้วเขามาคุยเรื่องอะไรกับไทยเราบ้างคะ
ประเด็นหลักๆ คือการกระชับความร่วมมือทางทหารให้แน่นแฟ้นขึ้นไปอีก มีการหารือเรื่องการเพิ่มบทบาทของไทยในกองกำลัง UNC คุยกันเรื่องความร่วมมือในโครงการยานเกราะสไตรเกอร์ของกองทัพบกเรา และที่สำคัญคือเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทางการพัฒนาและการใช้งานอากาศยานไร้คนจับและบอลลูนตรวจการ ซึ่งเป็นของจำเป็นมากสำหรับการเฝ้าระวังชายแดน และการที่นายพลระดับ 4 ดาวของอเมริกา ที่คุมกำลังทั้งหมดบนคาบสมุทรเกาหลี มาเยือนเราในช่วงที่ชายแดนกำลังเดือดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน
อ๋อค่ะ แล้วนอกจากการทูตทางทหารมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับกองทัพอีกไหมคะ
มีครับ เมื่อวันที่ 2 กันยายน ปี 2568 ที่กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีพิธีแสดงความยินดีกับนาวาอากาศเอกจักรินทร์ภูวเดชาพงศ์รองผู้บังคับการกองบิน 7 หรือที่เรารู้จักกันว่าโคโมโด ที่ท่านสามารถทำการบินกับเครื่องบินขับไล่อย่างกริปเพนครบ 1,000 ชั่วโมงบิน การทำชั่วโมงบินได้ถึง 1,000 ชั่วโมงกับเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คือมันแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพระดับสูงของนักบินไทย ต่อไปในอนาคตกองบิน 7 เองก็เป็นหน่วยสำคัญที่คอยปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในฝั่งอ่าวไทย
พอพูดถึงเรื่องกองทัพแล้ว ล่าสุดเหมือนพี่จีนก็เพิ่งจัดพิธีสวนสนามครั้งใหญ่ไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มาก เมื่อวันที่ 3 กันยายน ปี 2568 จีนได้จัดพิธีสวนสนาม ฉลองครบรอบ 80 ปี วันแห่งชัยชนะ ที่จัตุรัสเทียนันเหมิน งานนี้ไม่ได้มาเล่นๆ มีผู้นำจาก 26 ประเทศมาร่วมงานด้วย ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือมีทั้งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย และผู้นำสูงสุดคิมจองอึนของเกาหลีเหนือมายืนเคียงข้างสีจิ้นผิงเลย เป็นการประกาศตัวเป็นคู่อำนาจใหม่ ที่พร้อมจะท้าทายอเมริกา
โอ้โห มีแต่รุ่นใหญ่บิ๊กๆทั้งนั้นเลย แล้วเขานำยุทโธปกรณ์อะไรมาอวดบ้างคะ
<laughs> เรียกว่าขนมาทุกอย่างที่คิดได้เลยครับ ที่เด็ดๆเลยก็มีขีปนาวุธ DF-54 ที่ยิงได้ไกลถึงอเมริกา มีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง DF-17 ที่ว่ากันว่าระบบป้องกันขีปนาวุธของอเมริกาก็สกัดได้ยาก แล้วก็ยังมี YJ-21 นักฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบิน แล้วทางอากาศก็ไม่น้อยหน้า ขนเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ 5 อย่าง J-20 มาเป็นฝูง แถมยังมี J-35 ที่เป็นเครื่องบินล่องหนสำหรับใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินอีก นี่ยังไม่นับรวมพวกโดรนโจมตี โดรนใต้น้ำ และยังมีระบบสงครามไซเบอร์อีกสารพัดด้วย คือเป็นการแสดงให้โลกเห็นว่า ตอนนี้กองทัพจีนล้ำหน้าไปไกลมากแล้วจริงๆ
พี่จีนเล่นใหญ่มาก แถมยังมีรัสเซียกับเกาหลีเหนือไปร่วมแจมด้วย แล้วทางฝั่งอเมริกา โดนัลด์ทรัมป์เขามีท่าทียังไงบ้างคะ
ทรัมป์ก็คือทรัมป์สไตล์แกเลยครับ ออกมาโพสต์บอกว่าฝากความปรารถนาดีอย่างอบอุ่นของผมไปยังวลาดิเมียร์ปูตินและคิมจองอึนด้วย ในขณะที่พวกคุณกำลังสมคบคิดกับต่อต้านสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้แกยังพยายามจะด้อยค่าพิธีของจีนด้วยการทวงบุญคุณในประวัติศาสตร์ แกโพสต์ถามสีจิ้นผิงว่าจะพูดถึงการสนับสนุนอันมหาศาล และเลือดเนื้อที่อเมริกามอบให้จีนในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 บ้างไหม ที่ชาวอเมริกันต้องล้มตายไปมากมายเพื่อให้จีนได้รับอิสรภาพ เป็นการตบหน้าจีนกลางงานฉลองเลยว่า อย่าลืมว่าใครเคยช่วยคุณไว้ เป็นการตอบโต้ทางการทูตในแบบฉบับของทรัมป์ที่ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมเลย
แบบนี้ไม่ไว้หน้าพี่สีเลยนะคะ แล้วสถานการณ์โลกก็น่าติดตามไม่แพ้เรื่องชายแดนจริงๆ
ใช่เลยครับ แถมสถานการณ์ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด การที่เรายืนหยัดอย่างแข็งแกร่งที่ชายแดน การที่เรามีพันธมิตรที่ดีกับประเทศอื่นๆ และการที่เราพัฒนาคุณภาพกองทัพของเราเองให้เฉียบคมอยู่เสมอ ทั้งหมดนี้คือหลักประกันความมั่นคงของชาติเราทั้งนั้น กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ